สวัสดีครับ วันนี้เมนูง่ายๆนะครับ ผัดผักกูดใส่ไข่ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ วัตถุดิบเราก็มีกระเทียมพริกแห้ง วันนี้ใส่พริกแห้งนะครับ พริกสดไม่มีใส่พริกแห้งแทนนะครับ แล้วก็มีไข่ไก่ ใส่ตามชอบนะครับ เริ่มตำเครื่องกันเลยนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งนะครับ ทำให้เครื่องเข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตำเมนูง่ายๆนะครับ ทำกินง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับ แล้วก็ผักกูดก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดมาเรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลยนะครับ พริกใส่ตามชอบนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่มาก ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พอดีพอดีนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสหอย แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ใส่น้ำมัน รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลยครับ ลงไปผัดให้หอมก่อน เครื่องเราจะแยกไว้อีกชุดหนึ่งนะครับ เอาไว้ผัดก่อน เครื่องเราผัดหอมได้ที่แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ วันนี้ใส่ไข่ไก่ไปสี่ฟองนะครับ ผัดกับเครื่องให้เข้ากัน ทำกินง่ายๆครับ อร่อยแน่นอนแล้วก็ใส่ผักกูดกับเครื่องลงไปผัดเลยนะครับ ก็ผัดให้เข้ากันนะครับ กลิ่นหอมมากๆ เสร็จเรียบร้อยครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ รสจัดจ้าน กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกินข้าวกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง NARASAK Channel ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และกดติดตามเป็นกำลังใจในช่อง NARASAK Channel ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ